เรามาเริ่มเลยนะครับ นี่ครับใส่น้ำมันไปหน่อยแล้วก็ เติมพริกลงไปนะครับ นี่
ไฟอ่อน
ปรุงเครื่องไปเลยได้เลยครับปรุงตามใจชอบนะครับชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับ ชูรสหน่อยรสดีหน่อยซีอิ๊วขาวหน่อยแล้วก็
ดีไม่ใส่
ซอสภูเขานิดนึงครับ
ดีไม่ใส่
จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บลงไปนะครับเราใช้น้ำตาลปี๊บอย่างดีนะครับ
โอ้
ใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยครับมันจะได้หวานปลาแรมปลาแรมหน่อย ซูชิต้องมีรสหวานหน่อยครับถึงจะอร่อยครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
แค่นี้ก็หอมแล้วนะครับเดี๋ยวน้ำลงไปนิดนะครับนี่ครับ โอ้โหหอมเลยนะครับ นี่ครับชิมดูแล้วรสกำลังดีแล้วครับได้ที่แล้ว เปรี้ยวเค็มหวานกำลังดีแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลาดุกที่เราทอดไว้เลยครับนี่ครับ ผมก็ไปผัดเข้าไปนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดโรยลงไปเลยนะครับนี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ตักออกมาแล้วนะครับเป็นไงครับน่ากินไหมครับเพื่อนๆหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับฉู่ฉี่ปลาดุกของเรา ทำตามดูนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากครับ แค่นี้ก็ได้รสชาติที่อร่อยแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
โอเค
อร่อยอร่อยเลยครับ